แก้เส้นพิษอัมพฤกษ์แก้อัมพาตแก้ดับพิษปัตตฆาตได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีผู้เอาไปต้มกินแล้วก็หายจากอาการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเคยมีคนเป็นอัมพาตนอนติดเตียงอยู่ประมาณ2ปีนะครับแล้วแต่มือยังทำงานได้ก็คือสามารถดูโทรศัพท์แล้วก็ดูรายการของลุงสุขเนี่ยมาพบว่าลุงสุขนำเสนอดีปลีต้นนี้เขาเรียกกันว่าดีปลีนั่นเองนำเสนอเรื่องดีปลีเอาไปใช้แก้อัมพฤกษ์อัมพาตได้แก้พิษปัตตฆาตก็คือเส้นเอ็นของเราเนี่ยมันมีอาการแข็งเกร็งไม่สามารถที่จะขยับได้หรือไม่สามารถที่จะยกหรือให้มีแรงขึ้นมาได้มันเป็นเหมือนพวกอัมพฤกษ์อัมพาตเช่นเดียวกันเส้นปัตตฆาตเนี่ยมันแก้ได้นะครับพอเขาดูได้ดังนั้นเขาก็เลยให้ลูกหลานเนี่ยไปซื้อดีปลีแห้งมา1กิโลปรากฏว่าได้1กิโลเขาเอามาต้มประมาณ2ขีดมั้งต้มด้วยน้ำแล้วก็เคี่ยวให้เดือดประมาณสัก10นาทีเสร็จแล้วบอกว่าเอามากินในขณะที่มันอุ่นๆก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นครั้งละ1แก้วนะครับนี่เป็นคำบอกเล่าที่เขาพิมพ์มาในคอมเมนต์เขาบอกว่ากินไปประมาณ3วันรู้สึกมันขยับแขนขาได้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็กินต่อเนื่องไปอีกประมาณสัก15วันปรากฏว่าลุกขึ้นมานั่งได้ลูกหลานเห็นก็แปลกใจดีใจกันใหญ่เลยทุกคนก็กุลีกูจอเอาพริกไทยน่ะไปต้มเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เอามาตั้งไว้ให้พ่อเนี่ยสามารถที่ตักกินได้นะครับแล้วก็แกก็กินตลอดทั้งวันเลยเหมือนกินน้ำเลยแกบอกอย่างนั้นแล้วพอหลังจากนั้นประมาณสัก20กว่าวันแกลุกลงจากเตียงสามารถทรงตัวได้เดินได้ก็ย่องกระแย่งแกก็บอกว่าโอ้โหลูกหลานดีใจกันใหญ่หาไม้เท้าหาไม้สามขามาให้แล้วก็พาเดินรอบหมู่บ้านเลยแกก็บอกแกดีใจมากๆเลยแล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าหลังจากกินครบ1เดือนไปแล้วเนี่ยผลเป็นอย่างไรจะมาบอกกล่าวอีกแล้วหลังจากนั้นก็หลังจากครบ1เดือนไปลุงสุขก็ลงคลิปนี้เอาไว้แล้วก็เอาคำที่แกคอมเมนต์เนี่ยมาใส่เอาไว้แล้วก็คนทั่วไปได้ดูกันในฐานะ FC ของลุงสุขแกก็มาเปิดเห็นเข้าแกก็มาคอมเมนต์ต่ออีกว่าตอนนี้ลูกหลานดีใจมากเลยว่าได้เดินได้แล้วออกกำลังกายได้แล้วแต่ว่าถึงขนาดไม่ 100% นะแค่ 80% ก็ถือว่าดีมากเลยดีกว่านอนติดเตียงมากมายแกขยันเดินมากเลยทุกวันนี้แกบอกอย่างนั้นเหตุที่ขยันเพราะว่าตอนที่นอนติดเตียงเนี่ยอยากจะออกกำลังกายก็ออกไม่ได้แต่พอสามารถที่จะลุกได้ขยับได้แกเลยบอกแกต้องขยันออกกำลังกายการออกกำลังกายถือเป็นการรักษาตัวเองที่ดีที่สุดทำให้ร่างกายแข็งแรงแกบอกว่าอย่างนั้นนะอันนี้ลุงสุขก็บอกประจำอยู่ว่าถ้าหากว่าเรามีโอกาสออกกำลังกายได้รีบออกกำลังกายเลยอย่ารอจนกว่าที่เราไม่สามารถออกกำลังกายได้แต่อยากจะออกกำลังกายอย่างนั้นมันก็หมดเวลาของเราแล้ว การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องวิ่งนะแค่เดินให้มันเหนื่อยสักวันละครึ่งชั่วโมงจนถึง1ชั่วโมงเนี่ยเดินแบบให้เรารู้สึกว่าเราเดินเร็วกว่าคนอื่นเขานิดหน่อยประมาณนั้นก็พอแล้วไม่จำเป็นจะต้องวิ่งก็ได้นะครับการเดินเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดเพราะว่ามันค่อยๆทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นรวมถึงไม่ให้หักโหมเกินไปนะคนที่อายุมากๆแล้วถ้าออกกำลังกายหักโหมเกินไปก็ไม่ไหวเช่นเดียวกันอาจจะวูบไปได้